สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาพบกับโปรปังต้อนรับสิ้นปีกันอีกแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้รถราคาดีราคาถูกๆนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับโปรปังต้อนรับสิ้นปีวันนี้นะคะ จะเป็นคิวของรถรุ่น L3218 นะคะ ซึ่งลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถรุ่น L3218 อยู่กุ้งไม่อยากให้พลาดคลิปนี้นะคะ เป็น เดี๋ยวกุ้งจะขอบอกรายละเอียดของรถคันนี้ก่อนนะคะ เป็นรถปี 61 นะคะ แล้วก็ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดาดิน่านะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวกุ้งจะพารีวิวรอบๆคันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะจะเป็นแบบเดิมๆทั้งคันนะคะ ของเราเอาแค่มาล้างนะคะ แล้วก็ ทำคลิปเลยนะคะ ลูกค้ารถสภาพเดิมสวยๆนะคะ ลูกค้าสีสันเดิมๆนะคะ ใบดาดินน่าสีเดิมคานล่างสีเดิมทั้งหมดนะคะ ยางเป็นยางเดิมติดโรงงานมานะคะ เป็นยางโอตานินะคะ สภาพยางยังอยู่ที่ประมาณ 85% ถึง 90% นะคะ ทุกอย่างเดิมๆหมดนะคะ ซีลล้อยังไม่เคยเปลี่ยนรอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะ สภาพสีนะคะ สีสันสวยค่ะลูกค้า ราคา 269,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าใบตานิน่าไปสภาพนี้เลยนะคะ ทางเราตรวจเช็คเครื่องตรวจเช็คทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่มีรั่วไม่มีซึมเครื่องใช้งานได้ปกติ สำหรับ ห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวล้อตัวยาตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมติดจากโรงงานมานะคะ สภาพดีไม่ขาดไม่ผุไม่พังนะคะ สีสันเดิมทั้งหมดนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ ดูชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้ 800 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะลูกค้า 800 ชั่วโมงกับราคา 269,000 บาท คุ้มมากๆ กุ้งไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ลูกค้า ราคานี้นะคะ แล้วก็ยางหลังนะคะ 90% ขึ้นกุ้งให้ 90% เลยนะคะ สภาพเดิมรอยมาร์กอยู่ทุกจุดนะคะ ลูกค้า ใครกำลังมองหารถรุ่น L32 เข้าสวนทุเรียนหรือเอาไปทำสวนนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ราคา 269,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ดูจากสภาพแล้วนี่สภาพเดิมสวยๆ ดูง่ายค่ะลูกค้ารถสภาพดีนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม 0634539224 หรือเข้ามาทดสอบระบบได้ด้วยตัวเองที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองอยู่เป็นสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ตำบลกองดินนะคะ ลูกค้า นี่เลยนะคะ ทุกอย่างเดิมหมดทุกจุดนะคะ รถสวยๆแบบนี้ลูกค้าไม่ควรพลาดนะคะ ราคาเบาๆแบบนี้ เราเอามาจัดโปรกันนะคะ หากลูกค้าไม่ได้อยากดู ไม่ได้อยากได้รถรุ่นนี้นะคะ แล้วมาเจอคลิปนี้ มากดติดตามกันไว้ก่อนนะคะ ลูกค้า เพราะว่ากุ้งจัดโปรเกือบทุกวันต้อนรับสิ้นปี เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถรุ่นไหนกันบ้างที่จะเอามาจัดโปรนะคะเผื่อจะเป็นรุ่นที่ลูกค้ากำลังมองหาจะได้ไม่พลาด เพราะว่าเวลารถที่เอามาจัดโปรแล้วเนี่ย จะติดจองเร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะให้ช่างมาทดสอบระบบกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างตั้มมาทดสอบระบบกันนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะแล้วก็ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้าเดี๋ยวเราจะทดสอบเกียร์ด้วยนะคะเราจะเข้าเกียร์ทุกเกียร์เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถรุ่น L3218 นะคะราคานี้ดีงามมากๆ 269,000 บาทรถปี 61 กับรถ 800 ชั่วโมงกุ้งไม่อยากให้ลูกค้าพลาดคันนี้เลยจริงๆค่ะรถราคาประหยัดขนาดนี้นะคะเราเอามาจัดโปรต้อนรับสิ้นปีกันนะคะ หากสนใจนะคะ รีบโทรมาเลย 063-453-9224 สามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะวิดีโอคอลเพิ่มเติมกับกุ้งได้เลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูเพลาปั่นข้างหลังกันนะคะ รถคันนี้เดิมทุกจุดจริงๆค่ะ 269,000 บาทเอามาจัดโปรกันนะคะ เพลาปั่น PTO ทำงานปกตินะคะลูกค้าลองดูช่วงข้างหลังนี้นะคะไม่มีรอยดำไม่มีรอยเชื่อมนะคะทุกอย่างเดิมหมดนะคะเดิมจริงๆค่ะแล้วก็ไมล์แท้ด้วยค่ะรถเพิ่งเข้านะคะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะคะห้องเครื่องก็เนี่ยมีรอยมาร์คทุกจุดนะยังสวยๆอยู่เลยน้ำไม่ดันนะคะรอยมาร์คยังอยู่ทุกจุดลูกค้า800 ชั่วโมงเอาไปเถอะราคานี้ 269,000 บาทกุ้งอยากขายอย่าพลาดกันนะคะพลาดแล้วพลาดเลยนะคะ ไม่มีควันขาวนะคะลูกค้าคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 269,000 บาทรถปี 61 นะคะ นี่เลย สำหรับวันนี้นะคะกุ้งต้องขอขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปมากๆเลยนะคะถ้ามีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาติกุ้งมีค่าแนะนำให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ